Let me hear you scream like you want it. Let me hear you yell like you mean it. If you're gonna go down, go loud, go strong, go proud, go on, go hard or go home. Let me hear you. Let me hear you. Let me hear you.
อยากเห็นซูเปอร์แมนรอบสองไหมฮะ วิ่งมาฮะทำเลี้ยซูเปอร์แมนว้าวเออ ไม่มีอะไรทำมาลดเลือดเล่นๆกลับมากินข้าว <coughs> อร่อยใช้ได้ รู้แล้วจะทำอะไร ทำรั้วดีกว่า ทำรั้วสร้างฟาร์มสัตว์เลี้ยง เราจะไปล่อสัตว์มา ขอเวลาทำรั้วแป๊บหนึ่ง โอ้โหเสียงเพลงช่างคลาสสิกจริงๆ ใส่ โอเค เราได้มา64อัน เอ้า จะวางทำไมวะ โอเค วางแม่งเลยดีกว่า เราได้บ้านสวยๆขึ้นนิดหน่อย ไว้ตรงไหนดีวะ ฟาร์มของเรา โอเค ต้องใช้เวลาการ เตรียมพื้นที่สักหน่อยฮะ โอเค แวะวาง ทำรั้วมาซะเยอะเลยเฮีย แต่พื้นที่มันน้อยทำยังไงได้เรา พื้นที่มีจำกัดอะ โอเคเตรียมมาซะเยอะเลยเหลือด้วยโอ้ย เวรกรรม ลืมทำประตู และ เอาตรงนี้แล้วกันประตู ง่ายหน่อย ที่เหลือนี้ไว้ทำอะไรดีก็ยังไม่รู้อะ <coughs> อาจจะทำบ้านเนี่ยได้ฮะ นี่เรามีบ้านแล้ว ไม่ทราบว่าอันนี้มันวางได้หรือเปล่า วางไม่ได้ต้องใช้กดสโตนอย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรอ่ะอ๋อลืม อันนี้ ได้ประตูอันเดียว สองอัน โอเค จะมืดอีกแล้วโอ้โหไม่อยากบู๊เว้ย จะมืดเหรอ ระหว่างนี้เราก็รอให้มืดอ่ะ ของ นี่ละกัน เอาไว้แค่นี้ โอเคกระจกก็เหลือ อ๋อมีท็อตปักแค่อันเดียวถึงว่ามันไม่สว่างนะ โอเค มืดแล้วนอน แซะต่อ หนุกนะเว้ยโห ไม่ลองไม่ได้แล้วฮะ ไม่ลองมันไม่ได้แล้ว เกือบตก โอเคพลิก ข้ามาแล้วเจ้าหมูน้อย เย้ เย้เย้เย้ เจ้าหมูน้อยเจ้าอยู่ไหนมาให้ข้าทำอาหารกินซะดีๆ ถ้าไม่ให้ข้ากินเจ้าจะเสียใจ ตามข้ามา ตามเข้ามานะไอ้น้อง โอเคโอ้ยตามข้ามา ตามข้ามาไอ้น้อง มันตามมาอยู่วะเนี่ยโอเคต้องไม่มาตัวเดียวอ่ะขึ้นมา โดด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 ขึ้นมาโดดโดดโดด ข้าจะพาไปทัวร์ภูเขากันแล้วกัน วิ่งวิ่งวิ่ง โอเคสเต็ปเดิมฮะการล่าหมูต้อง ล่อหมูต้องเดินหยุดเป็นระยะฮะ ไม่งั้นหมูของท่านจะเป็นอย่างนี้เมินเฉยฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองว่างดิ เฮ้ย มองว่าง โอเคก็ต้อง อันนี้อันนี้มานี่อันนี้ โอเคมึงเสร็จอยู่แล้วแหละ อันนี้มานี่ โอ้ติด มา ทางนี้ฮะเสร็จ แปะแปะ เฮ้ย NPC มันมาตรงนี้ทำไมเรา แล้วหมูอ่ะหมู มึงมาทำไมตรงนี้ เดินมุดดินเดินมุดดิน โอเค สงสัยท่านอยากจะสมัครเป็นไอ้นี่นะ เป็นคนเลี้ยงหมูให้ข้าใช่ไหม โอ้ทำงี้ก็ไม่บอกนะ มันมีสปินอะไรนี้วะ โอเคอะ เลี้ยงหมูให้ข้าดีเหรอ เจ้าไม่เลี้ยงดี ข้าจะปิดเจ้าไม่เจ้าออกมาโอเคจะออก ลาออกกันเหรอโอ้โห กำลังหาคนเลี้ยงหมูเลยนะแม่ง โอ้ย ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ มีแค่เนี้ย ตัดอีก สิ่งที่ลืมไม่ได้ในโลกไหมครับคือต้นไม้นะ ถ้าไม่มีต้นไม้นี่ทำอะไรไม่ได้เลยอะ มันต้องหาไม้อะ สำหรับหมู่บ้าน NPC นี่ในเซิร์ฟเวอร์มันจะเกรียนบ่อยนะคือ ฆ่า NPC ทิ้งนะไม่ก็ไอ้นี่ ทำลายบ้าน NPC เอาไม้ไปทำบ้านตัวเอง หรือไม่ก็ชั่วหน่อยก็ทำลายบ้าน NPC คือเผาเลย แต่คนเผานี้ก็จะไม่ได้ด้วยไม่ได้อะไรเลยได้แค่สะใจอย่างเดียว แอปเปิ้ล ไม่ได้ต้องเอา ของระดับแร มันแรจริงๆ rare item สงสัยสิว่าตีทำไมตีให้ เอ็นนี่แตก <laughs> พีแอคแตก ฮิกกี้หมูล้านตัวเฮ้อเฮ้อไม่ใช่ เอ๊ะแค่นี้แหละ อุ๊ย โอ้ บักอะไรวะ บักอะไรไม่เข้าท่าเนี่ย หมูน้อยอ้าว ตัวนู้นนะ อ๋อ ยังผสมพันธุ์ต่อไม่ได้อะ โอเค หมูหนึ่งตัวนี้ผสมพันธุ์ได้เรื่อยๆอะแต่ต้องรอเวลา มันมีกันแหละเวลาจำกัด เวลาจำกัดจริงๆนะ โอเคครับมาที่นี่สั่งเวียนเดิมครับบอลนะ <coughs> บอลน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงเล่นเข้าไม่ได้ฮะ มาครั้งนี้ก็สวัสดีเหมือนกันฮะชุดเดิมเลยไหมไม่ได้ซัก